อร่อยยกนิ้วกับผมนิกเล่งหงครับ วันนี้นิกพาทุกท่านมากับร้านหนึ่งที่เปิดคู่ฟ้าเมืองไทยมากว่า 40 ปีนะฮะ กับร้านที่มีชื่อว่าหัวปลาช่องนนทรีนั่นเอง วันนี้ที่นิกมาอันนี้คือสาขาแรกของเขาตั้งอยู่ที่ถนนพระราม 3 นะ สังเกตง่ายๆก็คือทางเข้าสำนักงานเขตยานนาวานั่นเองนะครับเขาเปิดทุกวันนะตั้งแต่ 11 โมงถึง 3 ทุ่มตอนนี้เนี่ยเขามีถึง 8 สาขาด้วยกัน เมนูอร่อยยกนิ้วในวันนี้ครับหม้อไฟต้มยำปลาเก๋าเราสามารถเลือกได้ว่าจะเลือกส่วนหัวหรือเลือกส่วนเนื้ออย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ หรือจะผสมกันก็ได้ มันจะเป็น feel แบบต้มยำน้ำใสที่มีกลิ่นเครื่องเทศที่ชัดเจน ที่นี่เนี่ยเขาบอกว่าเขาใช้เป็นมะนาวแป้นจากเพชรบุรีนะฮะ กินเข้าไปเนี่ยก็จะมีความแบบเปรี้ยวนำแล้วก็เผ็ดปี๊ดๆแต่ว่าจะมีความหวานปลายๆนั่นอะมาจากกะหล่ำปี เมนูต่อมาครับ เนื้อปูผัดผงกะหรี่ที่นี่เนี่ยเขาใช้เป็นกรรเชียงปูนะ มากันเป็นแบบเนื้อเนื้อเลย โอ้โห ปูผัดผงกะหรี่ที่นี่เนี่ยจะไม่หนักกลิ่นของตัวผงกะหรี่ที่ใส่เข้ามา คือมันจะมีความไข่ไข่หน่อย และมันก็จะมี texture นิดๆ แล้วก็มันก็จะมีความหวานของตัวผงกะหรี่ที่เขาปรุงเข้ามา แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยความหวานที่กลมกล่อมลงตัวเนี้ยมันจะดีมากๆเมื่อคุณกินกับข้าวนั่นเอง ปิดท้ายด้วยเมนูนี้เลยนะ หมูร้องไห้ที่นี่เนี่ยเขาใช้เฉพาะส่วนของสันคอหมูเท่านั้น และก่อนนำไปย่างเนี่ยเขามีการนำไปหมักซอสแจ่วของเขาที่เป็นสูตรพิเศษของทางร้าน แล้วก็ไปย่างกับเตาถ่าน ที่สำคัญมากกว่านั้นนะ น้ำจิ้มแจ่วเนี่ยทางร้านเนี่ยบอกว่าเผ็ดมาก เพราะว่าเป็นพริกที่คั่วเองนะผู้ชม เนื้อของหมูจะแน่นมาก กินเข้าไปเคี้ยวเข้าไปเนี่ยทุกคำเนี่ยก็คือเราจะได้ texture หมูแน่นๆเลย ฝากไว้เลยนะฮะกับร้านหัวปลาช่องนนทรีวันนี้นิกพามาเป็นสาขาแรกของเขานะฮะ เปิดมากว่า 40 ปีแล้ว ตอนนี้มี 8 สาขาด้วยกัน สาขาวันนี้ที่นิกพามาคือตั้งอยู่ที่ถนนพระราม 3 หรือว่าสังเกตง่ายคือทางเข้าสำนักงานเขตยานนาวานั่นเอง ร้านนี้เนี่ยเปิดทุกวันตั้งแต่ 11 โมงถึง 3 ทุ่มฝากไว้ด้วยนะครับ และอิ่มอร่อยขนาดนี้ครับ นี่เลย นิกมีชาอูหลงก้านอ่อนตราชาตามือท่านผู้ชม ปิดท้ายมื้ออร่อยได้สมบูรณ์แบบ ชาอูหลงก้านอ่อนตราชาตามือนะครับเขาเนี่ยคัดยอดพันธุ์ชาอูหลงก้านอ่อน บนยอดดอยชั้นดีครับ ผ่านขบวนการผลิตอย่างพิถีพิถันครับ จนได้ชาอูหลงก้านอ่อนสีเหลืองทองที่มีรสชาติเข้มข้น แล้วก็หอมอร่อยครับ สามารถดื่มได้ทั้งร้อนทั้งเย็นนะครับ หาซื้อได้ที่ 120 สาขาทั่วประเทศไทย หรือว่าช่องทางออนไลน์นะครับ Lazada Shopee แค่ search ว่าชาตามือที่เป็น Official Account นะครับ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Line @ชาตามือครับ และอีกหนึ่งผู้ใหญ่ใจดีครับ ขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพรครับ มีแบบทั้ง original แล้วก็ขิงผง 100%ไม่มีน้ำตาลนะครับ หาซื้อได้ที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วประเทศไทยทั้ง Big C Max Value CJ Express Lotus Foodland แล้วก็ Villa Market สอบถามข้อมูลได้ที่ Line @HerbalHouse Shopee Lazada แค่ search ว่า Herbal House_official ครับ และสัปดาห์หน้ากลับมาติดตามกันต่อว่าผมนิกเล่งหงจะพาไปอร่อยยกนิ้วที่ไหนกันต่อ ในสัปดาห์หน้าเจอกันครับ